ในก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งชอบกินอะไรที่สุดคะ
ลูกชิ้น
กินทุกอย่างแหละ
เอาเหรอ
<chuckles> เออ
อันนี้กินทุกอย่างเลยเหรอ
ลูกชิ้นเก็บท้ายสุด
เออ
อ๋อโดนแย่งนะ
ไม่มีใครกล้าแย่งแล้วก็วางไว้
รีบเข้าปากก่อนเลยอมไว้ก่อนนะบางทีแต่ว่าเรื่องของการกินเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อได้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวหลายคนชอบกินลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นลูกมันบางที่ใหญ่มากเลยนะคะแล้วทำยังไงอ่ะเอาเข้าปากทั้งลูกนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นแต่ว่าบางคนด้วยความหิวว่าเข้าปากเคี้ยวแงบๆกลืนเลยมันยังไม่ทันจะย่อยเป็นชิ้นเล็กๆเลยชายคนนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วกินลูกชิ้นเข้าไปสักแป๊บเดียวบอกแม่แม่ผมไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วก็ตายคาบ้านเลยค่ะ
อ้าว
ตายเพราะอะไรนะ
ตายคาชามก๋วยเตี๋ยวเลยกำลังนั่งกินลูกชิ้นอยู่อ่ะนายคมสันอุดมนาอายุ34ปีค่ะนอนหงายเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านหน้ากับลำคอเนี่ยเขียวคล้ำเลยนะคะเจ้าหน้าที่
อืม
CPR ขึ้นมาแต่ว่าไม่เป็นผลเลยเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเลขที่50หมู่2ตำบลห้วยป่าหวายอำเภอพระพุทธบาทของจังหวัดสระบุรีค่ะที่หน้าบ้านเจอชามก๋วยเตี๋ยวอยู่ถ้วยหนึ่งมีเส้นบะหมี่เหลืออยู่หน่อยหมูอยู่ชิ้นหนึ่งน้ำก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อยคือกินจะหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชมแต่ไม่มีลูกชิ้นเหลืออยู่แล้วนะคะด้านคุณแม่บอกว่าลูกชายไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินแต่ยังไม่เห็นเขาจะกินหมดเลยจู่ๆเขาเดินมาหาแม่ทำท่าเหมือนจะอาเจียนออกมาแต่ก็ไม่อาเจียนเอามือคลำคออยู่แบบนั้นแล้วก็บอกแม่ไม่ไหวแล้วแล้วก็แน่นิ่งไปเลยค่ะ
อืม
มัน อ้วกอยู่หลังหน้าแอร์หลังแอร์นี่ไปดูมันก็ไม่มีอะไรมันก็มานั่งรดน้ำโอเงโงเนียอยู่แม่ก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่อยู่แล้วนะ
เขาบอกเขาเป็นอะไรกินอะไรเข้าไปครับ
มันกินก๋วยเตี๋ยวแหละมา
เป็นลูกชิ้นไหมครับน่าจะเป็นลูกชิ้นไหม
ไม่รู้
ที่ติดอะเนาะ
ไม่รู้มีชิ้นมันมีก็ซื้อบ้านข้างบ้านนี่แดกก๋วยเตี๋ยวอะไอ้ลูกมันไปซื้อมา
อืม อ๋อ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวยังหมดจานยังครับ
ยัง
อืม
ช่วยก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นได้ไหม
ครับไม่เป็นไรไม่แล้วเขาเกิดอาการไงมั่งเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่ง
ไม่เกิดอะไร
เขาเป็นไงครับ
มันก็ นั่งเนี้ย
กระสับกระส่าย
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทุบหลังมันหรอกมานั่งตรงนี้มา
อ๋อครับ
โอ้คุณแม่ก็ไม่รู้เหมือน
เขย่าแล้วทีนี้
เหตุการณ์ให้ฟัง
กันนะคะตอนนี้ส่งร่างไปชันสูตรก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากลูกชิ้นติดคอจริงหรือเปล่า
อืม โอ้โฮ
เคราะห์ร้ายมากถ้าเป็นแบบนั้นนะ
ยังกินไม่หมดถ้วยเลยเนี่ยถึงบอกว่าต้องเคี้ยวดๆ
เออถึงได้บอกว่าทำให้มันเป็นชิ้นีเล็กๆเคี้ยวละเอียดหน่อย
โอ้
นะฮะ